หมดยังครับ เหลือถึงคิวไหม ครึ่งคิวตรงนี้ก็พอดีใช่ไหม เหลือครึ่งคิวครับ ปูนเหลือครึ่งคิวนะครับ นี่ครับผมจะทำที่นั่งใต้ต้นอ่าตาล ตรงนี้ครับ ระวังรถนะครับ โอ้ นี่ครับตรงนี้นี่นะ นี่ครับผมตั้งใจอยากได้ที่นั่งตรงนี้ ถามว่าทำไมผมชอบบรรยากาศตรงนี้ครับเนี่ยต้นไม้ นี่ครับมุมกล้อง นั่งใต้ต้นไม้รอตะวันตกดิน นั่ง ยังก็ทำโรงงานเลยนะ พื้นหนายังกับโรงงานเลยนะ ยิ้มอะไรครับ หนาไหมครับ หนามากครับท่านผู้ชมเนี่ย เบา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  หมดแล้วครับ ไม่เป็นไรเคลียร์มาเลยเดี๋ยวตัดเหล็กออก จบ ปรับเลยปรับเลย หมดแล้ว เชื่อยังว่าห้าคิวไม่หมดไล่ไล่สรุปเอา สรุปเลยสรุปเลย ใช่ใช่ หมดแล้วหมดแล้วตัดเอาอันนั้นมาตัดเลยเอาทีมทีมตัดเลย เอาออกเลยเอาออกเอาออก เอาออกเลยครับเอาออกเลยโอเค พี่ขยับเลยครับ
ไปล่างเลยไปเลยที่นี่ไปเลยไม่ประโยชน์แล้วไป อะไรวะมึงเนี่ยยี่กูนี่
ห้าคิวโอ้ วันนี้ยี่สิบคิวครับ พอดีนะ เอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้หน่อยเอา ปรับเลยปรับระดับเลยเอา
เอาน้ำใส่ถังล้างตัว
นี่ครับ บรรยากาศโคกหนองนาชินโจ เอายกไว้ไหนพี่
เดี๋ยวผมลากผมไปตรงนู้นก่อนครับ
โอเคครับ อันนี้ตีหน่อยแล้วตีตรงนี้ปลายหน่อย
ไม่ใช่รู้ว่ามีประโยชน์แต่ว่าคือมันจะติดทำยังไงจะให้มันออก
อ่า โกยปูนออกแล้วก็ทับใหม่ โอ้ครับ สามสิบเมตรครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใช้ปูนประมาณ ยี่สิบคิวครับ สามสิบเมตรตกตกปกติจะได้ห้าคิวห้าคิวสิบเมตรแต่ไม่ได้หนาครับ ทำอย่างหนาทำทำเผื่อสิบล้อวิ่งครับใช่ป่ะครับพี่เถิก ใช่ไหมครับพี่เถิก พี่พี่เถิกมีอะไรถึงฝากอะไรถึงน้องบีไหม นี่ครับปลูกต้นไม้ทั้งวันทั้งคืนถึงสี่ทุ่ม นี่มีประโยชน์มากครับเออใครจะอาบน้ำตีลังกาก็บอกนะ
น้ำใส่ถังล้างเลย
โอเค
คดอยู่ ล้างมันเงย
โอเคครับ
เขี่ยปูนไปเอาถังเนี่ย
ผมลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับนี่ครับวันนี้มาแล้วครับรถปูนทางนู้นมาแล้ว
เอาน้ำใส่ถังนี้
สวัสดีครับ